ช่วง Better to Know
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับช่วง Better to Know นะคะ ในแต่ละวันก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาอัปเดตให้ชีวิตคุณผู้ชมอยู่ดีมากยิ่งขึ้น 5 วัน 5 เทรนด์แบบไม่ซ้ำกันเลยละค่ะ และเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ เอาใจคนที่รักสุขภาพ ความสวยความงามค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจในด้านนี้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไขข้อสงสัยสำหรับบางคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามกันอยู่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าต้องพูดถึงเรื่องความกังวลใจของผู้หญิงทุกๆเดือนนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของประจำเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนมีประจำเดือนนะคะ ก็จะมีเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเราค่ะ จิตใจอาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายบ้างนะคะ โมโหง่ายเป็นต้นค่ะ ส่วนในเรื่องของร่างกายเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันบวมไปหมดเลย โดยเฉพาะหน้าท้องนะคะ ซึ่งก็ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจค่ะ ปัญหาตัวบวมหน้าท้องบวมแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก่อนมีประจำเดือนนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าแก้ไขยังไงบ้าง วันนี้มีคำตอบมาให้กับคุณผู้ชมด้วย ถ้าอยากรู้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Better to Know เชื่อว่าสาวๆ ส่วนใหญ่มักจะกังวลเมื่อใกล้ถึงวันมีประจำเดือน หรือช่วงมีประจำเดือน เพราะฮอร์โมนในร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดผลข้างเคียงตามมา ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือน ซึ่งอาการปวดก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล นอกจากนั้นก็ยังมีอาการอื่นๆ อีก เช่น ปวดหัว ปวดหลัง มีอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย มีความอยากกินของจุกจิก หรืออยากกินของหวานมากกว่าปกติ แต่หนึ่งในอาการช่วงใกล้มีประจำเดือนที่สาวๆ หลายๆ คนมีความกังวลเป็นอย่างมาก ก็คือเรื่องของรูปร่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ทั้งๆที่รับประทานอาหารเท่าเดิม แบบเดิม หรือพยายามทานให้น้อยลงแล้ว แต่กลับมีอาการบวมน้ำ ตัวบวม น้ำหนักขึ้น มีหน้าท้อง
ค่ะสำหรับอาการตัวบวมบวมน้ำนะคะเป็นหนึ่งในอาการ ก่อนมีประจำเดือนและอาจจะต่อเนื่องไปถึงในช่วงมีประจำเดือนเลยเรียกว่าPMS นะคะซึ่งอาการในกลุ่มอาการนี้ก็จะมีทั้งมีภาวะหงุดหงิดนะคะถ้าผู้หญิงหลายคนที่เป็นมีประจำเดือนจะรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดง่ายอยากรับประทานพวกของเปรี้ยวของเผ็ดหรือบางคนชอบกินของหวานนะคะอาจจะมีอาการท้องเสียหรือบางคนท้องผูกก็ได้นะคะและอีกอาการหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงที่คิดว่าเอ๊ะเราจะอ้วนขึ้นหรือเปล่าหรือจะอ้วนต่อเนื่องไปหรือเปล่าจริงๆแล้วในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยจะมีภาวะแค่บวมน้ำนะคะไม่ใช่บวมไขมันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องความสมดุลในเรื่องฮอร์โมนเนี่ยอาจจะไม่สมดุลในช่วงมีประจำเดือนนะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะมีการ ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนขึ้นมาในช่วงมีการตกไข่นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ในร่างกายเราจะมีเตรียมผนังโพรงมดลูกเนี่ยเพื่อเตรียมพร้อมกับการฝังตัวของถ้าเกิดมีการปฏิสนธิแต่ถ้าเกิดร่างกายไม่ได้มีการตั้งครรภ์เนี่ยผนังมดลูกที่เตรียมพร้อมตรงนั้นก็จะหลุดลอกไปอาการตัวบวมบวมน้ำต่างๆก็จะหายไปในช่วงหลังจากมีประจำเดือนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้แม้ว่าจะบวมเนี่ยก็ไม่ได้บวมไขมันแน่นอนค่ะ
อาการบวมน้ำหรือตัวบวมในช่วงก่อนมีประจำเดือนเกิดจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปเกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนส่งผลในร่างกายสะสมน้ำไว้ในชั้นเนื้อเยื่อร่างกายมากขึ้นทำให้มีหน้าท้องอึดอัดน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นตัวบวมจนสังเกตได้มีอาการบวมน้ำตามส่วนต่างๆของร่างกายบางคนอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มได้ถึง 1-2 กิโลกรัมในช่วงก่อนมีประจำเดือนค่ะ นอกจากนั้นช่วงก่อนมีประจำเดือนบริเวณผิวภายในโพรงมดลูกจะหนาตัวขึ้นและมีเลือดคั่งอยู่ปริมาณมากทำให้มีหน้าท้องมากกว่าปกติแต่หากเยื่อภายในหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนหมดแล้วหน้าท้องก็จะยุบกลับไปเป็นเหมือนเดิมซึ่งอาการดังกล่าวจะส่งผลกระทบในช่วงก่อนและระหว่างการมีประจำเดือนภายใน 1-10 วันเท่านั้น
สำหรับในอาการตัวบวมในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของในเรื่องฮอร์โมนมากกว่านะคะทำให้พวกสมดุลการควบคุมน้ำในร่างกายเนี่ยอาจจะ ทำงานได้ไม่ดีทำให้มีภาวะน้ำคั่งในร่างกายนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยมาจากคนละกรณีกับ พวกที่มีภาวะบวมน้ำจากตัวโรคไม่ว่าจะโรคหัวใจโรค ไตต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยสาเหตุนอกจากตัวฮอร์โมนแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรารับประทานในช่วงนี้เรารับประทานพวกอาหารที่เค็มจัดมากเกินไปก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้มันยิ่งดึงน้ำเข้าในร่างกายมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าถ้าเกิดในช่วงมีประจำเดือนมีอาการบวมน้ำเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงของที่มีลักษณะเค็มจัดนะคะเพื่อไม่ให้น้ำเข้าสู่ร่างกายมากขึ้นค่ะสำหรับอาการบวมน้ำในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรากินน้ำเยอะทำให้น้ำอยู่ในร่างกายมากเกินไปเพราะว่าไตของเรามีลักษณะปกตินะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรไตเราสามารถควบคุมสมดุลน้ำได้ดีดังนั้นเนี่ยการที่เรายิ่งกินน้ำเข้าไปนั่นแหละมันจะยิ่งทำให้เราขับถ่ายมากขึ้นทำให้อาจจะช่วยน้ำในร่างกายไม่ได้คั่งมากเกินไปแต่ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลมากนะคะว่าการกินน้ำจะทำให้มีอาการตัวบวมมากขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกันค่ะสำหรับการกินน้ำน้อยหรือกินน้ำมากเนี่ยในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการทำให้ตัวบวมมากขึ้นนะคะแต่ประเด็นในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงมากกว่าที่จะทำให้ มีโอกาสที่ร่างกายจะดึงน้ำไว้ในร่างกายมากเกินไปค่ะ
อาการบวมน้ำหรือตัวบวมช่วงก่อนมีประจำเดือน สาเหตุหลักๆเกิดจากการที่ฮอร์โมนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไป แต่สาเหตุนอกเหนือจากฮอร์โมนนั้นก็อาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง เพราะร่างกายทำการเก็บน้ำโดยอัตโนมัติ เพื่อขับโซเดียมส่วนเกินออกทางไตทำให้รู้สึกว่าตัวบวมขึ้น นอกจากนี้ความเชื่อที่ว่าการดื่มน้ำมากจะเพิ่มอาการตัวบวม หรือดื่มน้ำน้อยเพื่อลดอาการตัวบวม บวมน้ำก็เป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ เพราะว่าร่างกายมีกระบวนการควบคุมสมดุลของน้ำเป็นปกติอยู่แล้ว นอกจากนั้นการดื่มน้ำก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นในการขับถ่ายมากยิ่งขึ้น และยังทำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ รวมถึงยังช่วยลดโซเดียมในร่างกายได้อีกด้วยละค่ะ
ในเมื่อมันเป็น อาการที่มันขึ้นตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าแต่คนบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองแต่รู้สึกไม่สบายใจนะคะรู้สึกมันไม่สบายตัววิธีแก้ก็คือในเรื่องของการป้องกันมากกว่าป้องกันปัจจัยที่จะดึงน้ำเข้าสู่ร่างกายคืออาหารที่มีโซเดียมต่างๆอะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกเครื่องปรุงต่างๆหรือว่าอาหารหมักดองหรือเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะพวกนี้ก็จะเป็นแหล่งของโซเดียมที่ค่อนข้างมากอย่างที่2เนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยมีการทบทวนงานวิจัยเนี่ยพบว่าพวกอาหารที่เป็นแหล่งของแมกนีเซียมจะช่วยในการลดอาการบวมน้ำได้นะคะสำหรับอาหารที่จะช่วยลดอาการบวมน้ำนะคะอันแรกเลยก็คือ หลีกเลี่ยงอาหารที่ผ่านการแปรรูปเยอะอย่างเช่น พวกเนื้อสัตว์แปรรูปไส้กรอกหมูยอเบคอนกุนเชียงหรือว่าพวกอาหารหมักดองต่างๆตรงนี้ในช่วงมีประจำเดือนเพื่อเราไม่อยากให้มีการรู้สึกว่าบวมน้ำมากเกินไปเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการปรุงแต่งรสชาตินะคะก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน่อยนะคะเลือกอาหารที่มันไม่ต้องผ่านการปรุงมากเกินไปอย่างเช่นหมูอบไก่อบแล้วรับประทานกับพวกผักต่างๆนะคะรวมถึงในส่วนของแมกนีเซียมนะคะแมกนีเซียมเนี่ยก็พบว่ามีความสัมพันธ์ที่จะช่วยในการลดอาการบวมน้ำได้ตัวแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการสมดุลในเรื่องการควบคุมน้ำในร่างกายเจอในแหล่งไหนบ้างก็คือผักต่างๆผักใบเขียวต่างๆหรือพวกถั่วเมล็ดแห้งต่างๆก็จะเป็นแหล่งของแมกนีเซียมจริงๆโดยกลไกธรรมชาติของร่างกายเนี่ยเมื่อเหมือนผนังมดลูกเนี่ยเขาไม่ได้ตรงเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยไม่ได้มีการฝังตัวของพวกไข่กับอสุจิในช่วงถ้าเพื่อต้องตั้งครรภ์เนี่ยมันจะหลุดลอกไปเองซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็การหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกต่างๆระดับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงในระดับสมดุลแล้วเนี่ยอาการบวมน้ำก็จะหายไปเองไม่ต้องไปรักษาเพื่อว่าให้หายอาการบวมน้ำค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าอาการบวมน้ำตัวบวมหรือว่ามีหน้าท้องเป็นอาการปกติที่มักจะเกิดขึ้นก่อนมีประจำเดือนนะคะ เพราะว่าร่างกายมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะทำให้บริเวณหน้าท้องเนี่ยขยายมากขึ้น ก็เลยจะดูว่ามีเหมือนมีพุงมีหน้าท้องยื่นขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่เวลาที่ประจำเดือนหมดในเดือนนั้นๆแล้วนะคะ หน้าท้องก็จะยุบไปเหมือนเดิมก็จะกลับเป็นปกติ แต่ถ้าหน้าท้องไม่ยุบนั่นแสดงว่าคุณอ้วนแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้า Daily Expert รออยู่ค่ะ วันนี้ถึงคิวของสารปัญญา จะมีตัวยาอะไรที่มาทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันมากขึ้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ